สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำดวนนะคะ อาหารมื้อแรกนะคะสองสีพี่น้องได้เจอกันในรอบ5 ปีนะคะ พังทองหมื่นกับเดือนเพ็ญนะคะ ก็นั่นแหละทักทายจับกันหยอกกันนะคะ อาหารมื้อแรกก็มีกล้วยกล้วยกินหมดไปแล้ว เหลือแต่หญ้าเนเปียนะคะ จุบกัน เดือนเพ็ญมาจุบเขาจังสิล่ะ เพ็ญมาก็ไม่ดื้อเลยนะคะ มาอยู่กับน้องนะคะ มาอยู่กับน้องทองหมื่น
เอา
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แม่แม่พี่พี่ FC ท่านไหนนะคะ แวะนะคะ แวะเป็นกำลังใจให้เดือนเพ็ญกับน้องทองหมื่นได้ที่ช่อง ช้างพังทองหมื่นนะคะ แล้วก็แวะเมตตาเป็นกำลังใจให้กับ พังลำดวนได้ที่ช่องพังลำดวนนะคะ นางก็จะเล่นกันซะมากกว่าเด้อวันนี้นะคะ นางก็จะไม่ค่อยได้กินนะคะ <laughs> คงตื่นเต้นอยู่ เมื่อกี้ก็กินไปแค่กล้วยนะคะ คงยังตื่นเต้นอยู่นะคะ ได้กลับมาเนาะ ได้กลับมาเห็นที่เก่าที่เดิมที่เคยทำงานนะคะ หยอกเขาแห้งหลาย เขาสีหนหวยเราเดนั่น
เอาเป็นมา
เพนมาไป ไปอยู่หมองพุ่นไป
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ